สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
ช้อป ชม ชิล คึกคัก ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เปิดมหกรรมสร้างรายได้ชุมชน พร้อมคาราวาน ซี พี เอฟ ลดค่าครองชีพ และมวยชิงแชมป์เอเชีย ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดงาน มหกรรมสร้างรายได้ชุมชน และของดีชลบุรี ช้อป ชม ชิล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนภาคเอกชน และประชาชนร่วมงานเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศคึกคัก เต็มไปด้วยร้านค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าเกษตร และกิจกรรมบันเทิงมากมาย นางสาวขวัญเรือนศรีจันทร์ ปลัดจังหวัดชลบุรี กล่าวรายงานว่า การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรี สิบเก้า เพื่อส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านเกษตรกร Smart Farmer และผู้ประกอบการในพื้นที่ ให้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้า สร้างรายได้อย่างยั่งยืน และยังเป็นเวทีพัฒนาศักยภาพสินค้าชุมชน ให้กลายเป็นของดีของจังหวัด พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวเปิดงาน พร้อมยิง paper shoot เป็นสัญลักษณ์เปิดมหกรรมอย่างเป็นทางการ ก่อนเดินเยี่ยมชมร้านค้าและสินค้าชุมชนที่นำมาจำหน่าย ต่อเนื่องในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ผู้ว่าชลบุรีร่วมเปิดกิจกรรมคาราวาน ซี พี เอฟ ช่วยลดค่าครองชีพประชาชน ซึ่งจัดโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ โดยมีดรพงษ์วิเศษไพฑูรย์ รองประธานกรรมการบริหารเครือ ซี พี เป็นประธานดำเนินโครงการ ซึ่งภายในกิจกรรมมีการจัดจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ การแสดงความบันเทิง และการแข่งขันมวยสากล ศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลก ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชีย รุ่นไลท์เวท ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You สร้างความตื่นเต้นและผ่อนคลายให้กับประชาชนอย่างมาก งานมหกรรมช้อป ชม ชิล และคาราวาน ซี พี เอฟ จะจัดต่อเนื่องถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกาของทุกวัน ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นอีกหนึ่งกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และลดภาระค่าครองชีพ ให้ประชาชนชาวชลบุรีได้อย่างแท้จริง
ของผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆ วันที่ สิบห้า มิถุนายนครับ ก่อนที่จะไปช็อปเรามาชมกันก่อน
ลำดับถัดไปจะเป็นธนารักษ์พื้นที่ชลบุรีค่ะ
ช่วงนี้สำหรับช่วงโปรโปรโมชั่นนะคะต้องย้ำเลยสำหรับช่วงโปรโมชั่นช่วง ค่ะสวัสดีท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านปลัดชิมก่อนได้นี่เป็นเมนูโกโก้เย็นค่ะอร่อยอร่อยนะคะ ค่ะตรงนี้ใครที่อยากจะอิ่มอร่อยเหมือนท่านเริ่มต้นราคานะคะเพียงแค่สามสิบพักเสียงประชาสัมพันธ์กันสักครู่เดียวแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้
ครับก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่บูธนะครับสินค้า
ตำแหน่งแชมเปี้ยน เอ บี เอฟ ที่ว่างในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ มาจากประเทศอิหร่าน
โลกนะครับที่สนามมวยชั่วคราวนะครับลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ การนี้
แนวหน้านะครับค่าตัวเรือนแสนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นนักมวยที่ใช้หมัดได้
นะครับดาวดังจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับวันนี้มิถุนายนนี้ครับโอ้เรียกว่าวันนี้ นอกจาก มาดูคู่มวยนะครับลุ้นๆเลยทีเดียวนะครับคู่แรกวันนี้สู้กัน
เพชรก็ต้องค่อยๆขยับเข้าไปแต่ก็ถือว่ามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีเหมือนกันเตะเท้าดีด้วย มีต่อโต้มีบวกตลอดนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตาม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน